ครับผมได้เวลาได้เลิกย่ามงามดีเนาะ เลิกงามย่ามดี เอ่อเก้านาฬิกาสามสิบเก้านาทีพิธี สุดขวนสู่ขวัญ ลูกหลานไปทหารเนาะวิถีอีสาน นะครับผมอ่า หลายจุดหลายที่อาจจะไม่เหมือนกันแต่ว่ามีความประสงค์อยากให้ลูกหลานอยู่ดีมีแห้งมีความสุขความเจริญในหน้าที่การงาน อ่า นะครับผมเหมือนกันนะครับ อ่า
เออ มาพี่มาพี่ อ่า อ่า เอาบอกให้โป้มา โป้ เออ เอาเด้อบัดนี้ก็ได้ เลิกงามยามดีเฮาก็สิได้ไปให้ลูกหลาน ผู้ โชคดีนะครับมีโอกาสที่ได้ไป รับใช้ ชาตินะครับ เพราะฉะนั้นพี่น้องของไปก็มาแสดงความยินดีนำเด้อ ไปเพื่อเป็น เกียรติและศักดิ์ศรีในญาติพี่น้องของวงตระกูล ได้ไปรับราชการทหาร วันนี้ก็ขอ บุญคำบุญสู้ โอ้โปไก่ดิ เออ
ทั้งเทพยดาที่สิงสถิตอยู่ บนยอดเขาเหวหวย เทพยดาที่สิงสถิตอยู่ในเขตเมืองไทย ในทวีปต่างๆมีอุดรสุทวีปเป็นต้นก็ดีตลอดทั้งเทพยดาที่สิงสถิตอยู่ ตามผู้บ้านผู้สถานตลอดทั้ง ของศักดิ์สิทธิ์ทุกผู้บ้านทุกเมืองหน้าพอโน้นเข่งเมืองเออ
ใช่ศาสตร์
เป็นทหารคือน่าจะว่าพ้นสุดสัง ผู้เขาว่าขวัญ ให้เจ้าได้เป็นสูง ตามเจ้า
นาย
ของเจ้าร้อยกว่าปี
สาธุ
สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังอายุวัฒนังเทวิตัง ยาวัฏานังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังอายุวัฒ
ยัง
ฮะ
นังเตชีวิตัง ยาวนิพพานังสรณังคัจฉามิ
อะไรก่อน
สังฆังอายุวัฒนังเตชีวิตังยาวนิพพานังสรณังคัจฉามิ
ไม่
ทุติยัมปิพุทธังอายุวัฒนังเตชีวิตังยาวนิพพานังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังอายุวัฒนังเตชีวิตังยาวนิพพานังสรณังคัจฉามิแห่งยิ่งกว่าเก่า ให้เจ้าได้เท่ายิ่งกว่าลุงอ่าวให้หัวเก่าพันพ่อแม่ สีสี มือนี้ว่ามือขึ้นให้เจ้าขึ้นดังก้อนผาแอน ให้เจ้าขึ้นดังแทนผาดวงจันทร์ให้เจ้าขึ้นดังเขาไกลลา ให้เจ้าขึ้นดังอากาศสุนสวรรค์เป็นที่ดีฝ่าแทนกา เจ้ามาฟ้าเรืองบาดนี้ข้าสักเกินพวกเขามาหม โตกอันนี้แม่นโตกไม่จันขันนั้นนี่แม่นขันไม่แก้วเท่าแสงแล้วจึงให้คอยคุณควัน มีทั้งจับหลายสิ่งมีทั้งตับน้ำตาลหน่วยมีทั้งกล้วยอ้อยอ่อนตองเขียว มีขุนนอนเขียวย่อยอดมีทั้งไข่หน่วยปอดขันสลามีทั้งข้าวต้มใส่กล้วยอำอาน ทั้งเจ้าสีธาตากุมารอยู่สุขสำราญเท่าเท่า ขอให้ได้เป็นเจ้าเป็นใหญ่แก่กว่าคนทั้งหลายยิ่งสมัยลำเออ คอยข้าแก้วเกิดต่างเมืองแห่งมือมัน ให้เจ้ามันยิ่งกว่าก่อนผาแอน มันให้เจ้ามันยิ่งกว่า แค่สาวปญาแทน พญาพุ่มป่าป่ามือนี้แม่นปีสกาหมอเฒ่าเพิ่นว่ามือนี้มือแข็งและวันดีวันดีที่อามุตตโต สิทธิโยความอุตตมาคัลลา เพิ่นจังอาราธนาผู้สลาดมา นั่งแย้มกันไม่แก้วคุณนาง ตกแต่งแล้วจังให้ค่อยคุ้นควร วันนี้แม่นวันดีจังได้มาสู่ขวัญแก้วผู้เกิดกลางเมืองพระบุญเมืองงามยิ่งย่อย ทั้งหนุ่มน้อยและปานกลางทั้งสาวห้างและเฒ่าแก่ พ่อแม่พร้อมลูกเต้าและนาลีทั้งเศรษฐีและช่วยข้าส่วนตัวนาหมู่สาวเมืองพาบุญเมืองงามเลิศฟ้าเสด็จขึ้นสีข้อมาแก้วเอิญเมียเขาขวัญ มาปรันพำพร้อมคุงเท่าแก่มานั่งล้อมอยู่สอนร้อน สายสมอนเบิดแล้วตอนนี้แล้วย่อผ้าขวัญแก้วขึ้นมันบ่มีแกนเมื่อตอนตอนนี้แล้ว ย่อปากแก้วขึ้นบ่มีได้ขอให้ว่าเขียนได้ เจ้าผู้มีบุญมาซอยผู้ซอยย่อฟ้าควรลาเจ้าเด้อบ่อยากเดินเอาขวัญเจ้ามาฟ้าผู้อยู่กับไฟเหนือ มาซอยคุณซอยย่อฟ้าควรลาเจ้าเด้อคอยอยากเดินเอานางคำเสือผู้อยู่กับไฟไหล มาซอยคุณซอยย่อ ฟ้าควรลาเจ้า เด้อ คอยอยากเดินเอานางแย่ไก่เปิ้นอยู่หออาสนะคำมาซอยคุณซอยย่อฟ้าควรลาเจ้าเด้อสิบหมอสักคำลูกมาแต่ผู้คอยมาซอยคุณซอยย่อ ฟ้าควรลาเจ้า ลูกมาแต่ฟ้ามาซอยคุณซอยย่อ ฟ้าควรลาเจ้าเด้อหน้าที่หมอกาลูกมาแต่ผู้หอผู้โห มาซอยคุณซอยย่อฟ้าควรลาเจ้าเด้อ หมออันนี้แม่นหมอกาจากาจาอันนี้แม่นคาถาตั้งแต่เก่า หมอเฒ่าแต่โบราณเก็บไปย่อเพิ่นสิเอามาเจ้าแล้วเก็บไปควร
มาเด้อขวัญเอ้ยขวัญอยู่ทงอยู่ทาอยู่ไห้อยู่หน้าไปเตะบอลอยู่ไสก็มาเด้อมื้อนี้ สู่ขวัญทหารสู่ขวัญทหารลูกหลานเนาะ ไป รับราชการเป็นทหารวันนี้วันที่สิบสองตุลาคมสองห้าหกเจ็ดกรกฎาคม อ่านะ บ้านเจเสริมเสียรุ่นบ้านนนประยอมหมู่ที่แปดที่สว่างมุสาร้อยเอ็ดเฉียงภาคตะวันออกเฉียงเหนือกันแล้วครับผม
ให้เจ้ามา ทางคนของให้เจ้ามา
ขอบคุณคุณ
เดียว
พ่อหมอพามเนาะอ่าคุณ ท่านอดีต รองนายก ชินกรศรีประสานหรือว่าพญสร้างหรือว่าพญซาลีศรีประสาน บ้านโพนางามหมู่ที่สิบสี่พี่น้องนะครับสนใจนะครับติดต่อ พี่น้องกิจต่างงานต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นสู่ขวัญสู่ขวัญ ขึ้นบ้านไม้โรคมันก็พอแม่ย่าพี่น้องนะครับ เดี๋ยวมัดกวนกูเนี่ยนะครับผม มาเด้อขวัญเอ้ย
ในและขวนอ้อขวนบอกและขวนข้าขวนเอวา